โอละนอ เอาบัดนี้ขอกราบเรียนพี่น้องพ่อแม่ผู้ศรัทธา ชื่อจริงของผู้ขาอินทวาดวงปากดีชื่อนี่พ่อแม่ได้พากันขนานนาม แต่ว่าชื่อในการร้องการล่ำของผู้ขามีนามว่าอ้อมใจไทยภูพานเนาะพี่น้องเนาะ ได้หูจักมักจีกับพี่น้องหลายปี แต่พี่น้องก็บ่เคยหูว่าหมอลำอ้อมใจเป็นไผมาแต่ไส บ้านเกิดเมืองนอนของผู้ขาอยู่หมองใดเอาฟังบัดนี้ผู้ขาสิเว้าสู่กันฟัง อันว่าโตผู้ขานี่เกิดอยู่บ้านเลขที่ 31/1 หมู่ 11 31/1 หมู่ 11 บ้านหนองสารตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครพะนาวา คันพี่น้องสนใจอยากได้หมอลองหมอลำก็ให้ติดต่อทางโทรศัพท์เบอร์นี้เด้อแม่เด้อ 0986173567 0986173567 คันพี่น้องสนใจอยากได้หมอลองหมอลำ ก็ให้พี่น้องโทรนำไปซอยงานต่างๆแม่นไกลๆกะสิย่างบ่ของบ่ค่าว่าแต่พี่น้องไปหาบ่ป่าถิ่มปล่อย ตัวผู้ขากะสิค่อยย่องก้าวสาวขา ลงจากผู้จากผาทางผู้พ่านพุ่นละแม่ ยามผ่านไปก็ให้แวถามข่าวหากันเพราะว่าคุณกับฉันเป็นพี่น้องร่วมประเทศบ่แบ่งขอบแบ่งเขตว่าบ้านเพิ่นเมืองโต ยามคุยกันอย่าเอาความโมโหโกธาเป็นใหญ่ สู้มือนี่คนขาคนป่านขาเป็ดขาไก่จิตใจมัวมอง ตั้งแต่ก่อนประเทศไทยทั้งผองเป็นสยามเมืองทองเรียกสยามเมืองยิ้ม แต่สุมือนี่ลองไปยิ้มใส่เพิ่นถ้าแม่แม่ เพิ่นหาว่ายิ้มเยาะเย้ย เหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นถ้าแม่พอ ทำให้เพิ่นบ่พอใจ เบิ่งเพิ่นฟ้าวแล่นไปจับมีดจับปืนทั้งกลางเว้นกลางคืนฆ่ากันบ่ยาน ฝ่ายตำรวจทหารก็จับไปขังคุก ขังปันใดมันกะบ่อุกบ่ถือโทษประหาร ติดบ่โดนบ่นานเดี๋ยวมันก็ได้ออกออกมาแล้วเฮ็ดจิกลิกจอกหลอกว่าสิเป็นคนดีผู้ลังคนออกมาบ่ทันพ่อปีกลับไปคือเก่า พวกผู้เฒ่าแต่เก่าก็บอกลูกสอนหลาน อย่าเป็นอันธพาลให้รู้จักพี่น้อง หักแพงกันพวกพ้องถนอมมิตรไมตรีเดี๋ยวนี้บ่จักสัวจักดีแยกกันบ่ออก ผู้ลังคนเพิ่นก็บอกให้เขาวัดฟังธรรม สอนปันใดมันก็บ่จำแนวจอบทำสัวนอคน